Lusamine ตีไปฮะ นี่แน่ ตีงูต้องตีให้ตาย ส่วนตียายนั้นจะบาปกรรมอะไรวะ Professor วางหนังสือ แล้วไปกดโทรศัพท์ให้ผมหน่อย โทรหาน้องลีฟ น้องลีฟ เอ้ย Professor น่ารักวะ ยิ่งเวลาเจอกับ Silvally เนี่ยคือแบบสบายบรือสะดือโบกันเลยทีเดียวเชียว กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกม Pokemon TCG Pocket ทุกท่านนะฮะ โชว์ deck วันนี้เรามากับน้อง Dawn Wings Necrozma นะครับผม ซึ่งคลิปที่แล้วเนาะเราแนะนำ Necrozma พี่สิงโตนำโชคไปแล้วนะฮะ วันนี้มาเจอกับน้องค้างคาวกันบ้างนะ น้องเป็นโปเกมอน basic นะครับผมเลือด 110 ธาตุพลังจิตนะครับ ติด 3 จี้ตี 100 นะครับผม แล้วก็ทุกครั้งที่ตีเนี่ยน้องก็จะเสียเลือด 30 ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะเอาน้องมาเล่นกับแกงก้านะครับผม ซึ่งเป็นแกงก้าธรรมดาตัวนี้เนาะ ความสามารถก็คือว่าติด1จี้ตี 50 นะครับ แล้วก็จะทำให้ turn ถัดไปเนี่ยคู่ต่อสู้ไม่สามารถใช้การ์ด support ได้นะฮะ ส่วนวิธีการเล่นก็คือเราจะพยายาม EVO แกงก้าให้ได้ไวที่สุดเนาะ แล้วก็ตีด้วย damage 50 ต่อไปเรื่อยๆ พร้อมกับห้ามไม่ให้คู่ต่อสู้ใช้ support นะครับผม แล้วก็หลังจากที่แกงก้าเราตายนะฮะ เราก็จะเอาเลเล่หรือไม่ก็ตัว Necrozma เนี่ยขึ้นเนาะ ถ้าเกิดเราใช้ Necrozma เราก็จะมี Lusamine ที่จะช่วย ramp จี้แล้วก็ทำ damage ต่อได้นะครับผม วิธีการเล่นจะคล้ายๆกับตัวNecrozma พี่สิงโตนำโชคเลย มันจะซิ่งคล้ายๆกันนะครับผม แต่ว่า deck นี้อาจจะยากกว่าตรงที่เราจะต้อง EVO แกงก้าให้ได้เนาะ แต่โดยรวมก็ถือว่าเล่นง่ายแล้วก็เล่นสนุกไม่ต่างกันนะครับผม ยิ่งยุคนี้ที่มองไปทางไหนก็เจอแต่ Silvally นะครับผม บอกเลยว่าแกงก้าของเรานี่แก้ทางแบบ 100% นะฮะ โอกาสจะชนะ Silvally นี่ถือว่าเกินครึ่งแน่นอนนะครับผม โอเค วิธีการเล่นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก่อนที่จะไปดู gameplay กันก็อย่าลืมนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง HokkBro ด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปและ deck ใหม่ๆทุกวันนะครับผม โอเค ถ้าทุกคนกดให้กันแล้วก็ไปดู gameplay กันเลยครับ โอเค เริ่มคนแรกขอแกงก้า ถ้าเริ่มคนแรกเนี่ย อ่าฮะ โอเค เจอพืชแบบนี้นี่น่าจะเป็นน้องยุงอีกหรือเปล่าเนี่ย ช่วงนี้คือ น้องยุงเกินครึ่งนะฮะ ถ้าเกิดว่าเจอพืชเนี่ย นั่นไงล่ะ มีสองอย่างไม่ยุงก็นกฮูกนะฮะ โอเค เราโปเกบอลไปก่อนหนึ่ง แล้วก็ research ชื่อไปฮะ ชุบชับ เอ๊อยากได้แกงก้า แกงก้าไม่มา มันจะเศร้าเอานะ โอเคเขา research เหมือนกันฮะ มาละ ไอยุง ตีมันเลย ว่าขอ Gengar หรือไม่ก็ Research หรือไม่ก็คอมมูสวยงาม แบบนี้ก็คุยกันได้ครับปู้ ซื้อเข้าไป ติด1จี้แล้วก็ ตีไปก่อนแล้วกันครับ อือฮึติดเคปให้ใคร ให้ไอยุง โอเคเรามี Lusamine ตีไปฮะ นี่แน่ อือฮึเข้าโปเกบอลฮะ โดนต่อยโอเค โปเกบอลอีกอันหนึ่งนี่ได้อะไร ไม่ได้แล้วปะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5โอเคครบแล้ว มา ผมตีอย่างนี้ไปก่อนนะฮะ แล้วถ้า Gengar เราตายเดี๋ยวเราเอา จัสเมนขึ้นเนาะ อือฮึมียุงอีกตัว อุเข้าไป Gengar หมายเลข1ตายปวดทราบ ชื่อ แปลงน้องไป Lusamine แล้วก็ ตีไปฮะ นี่แน่ อยากได้ไซรัสแฮะ มันน่าจะ retreat แล้วเอาตัวอื่นมานะ อ่าฮะเขา research ครับ เอามาตีหรือเปล่า อ่าฮะ โอเคเขาตีนะฮะ ปิดเคป โอเคเคปให้ยุงอีกตัวหนึ่ง ผมก็ต้อง research เนาะ ชึบชับโอเคไซรัสมาสวยงามมาก แล้วก็คงต้องตี ตีไปจ้า นี่แน่ โอเคเขาเอาตัวนี้ขึ้นมานะฮะ อ่าฮะ ตีมาเลย โอเค ปิดจ็อบนี้ซะ จริงๆเอาเลเล่ไปตีก็ได้นี่หว่า ไม่เป็นไรครับค่าเท่ากัน สวยงาม โอเคเริ่มคนแรกงั้นขอ Gengar สวยงาม เซต Gengar มาแล้ว ขออย่างเดียวอย่าโดนทิ้งมืออีก เป็นไทนูกับ ลิซาดอนนะฮะ มา research ชื่อ ปุ๊บ ปั๊บ ปุ๊บปั๊บรับโชค โอเค นายไม่มีหรอกเปลี่ยนมือน่ะ นายมีแต่ การ์ดิออนแหละ ในมือนายน่ะใช่หรือไม่ โอ้เล่นกับบลัดฟารอนด้วยนะฮะ ยังไงต่อสิ นี่ไงเขามีแต่การ์ดิออนเขาไม่มีหรอกมามืออะไรอ่ะ โอ้โหแล้วตีเก่งซะด้วย ทำไมเราทอยไม่เคยได้หัว ทำไมเวลาผมทอยผมไม่เคยได้หัวใจของคุณเลยอะไรวะเนี่ย มา โอเคตีไปก่อนนะฮะ อุ๊เข้าไป ถือว่าเราค่อนข้างได้เปรียบนะเพราะว่า Lusamine เขาก็จะใช้ไม่ได้นะฮะ Silvally เองก็จะใช้ support ไม่ได้ Gengar นี่คือ ได้เปรียบ deck นี้เยอะเลย อือฮึ โอเคผม โจวานนี่ตีมันให้ตายไปเลยฮะ ตีงูต้องตีให้ตาย ส่วนตียายนั้นจะบาปกรรมอะไรวะ ตายไปซะ น่าจะสบายหรือเปล่า เพราะว่าบลัดฟารอนก็ติดจี้ไม่ทันเนาะ <coughs> อือฮึ โอเค สวยงาม เนี่ย Gengar ก็คือว่าเคาน์เตอร์ตัว Silvally แบบ จัดๆ มาจ้า เริ่มคนที่2นะฮะ โอเค เรามีเซตแปลงร่างพร้อม เจอกับ เป็นเลเล่บวก กับน้องหมาเหรอ เอ้ยน้องหมาก็น่ากลัวอยู่นะ โปเกบอลฮะ โอเค ผม research ชื่อไปฮะ Professor ฟุบ ปั๊บ โปเกบอลฮะ ขอแกสลี่อีกตัวได้หรือไม่ ไม่ใช่ ถ้าได้ตัวนี้งั้นผมจะเก็บไว้เซอร์ไพรส์เขานะครับ สรุปโดนทิ้งมือ อ่ะ ลงไปก็ได้ กลัว กลัวโดนทิ้ง ใครๆก็กลัวโดนทิ้งนะฮะ เวลาเราให้ใจเข้าไปเยอะๆเนี่ย อะไรวะเนี่ย ว่าแต่พี่กลับมาก่อน พี่โคโค่ ฮัลโหล พี่โคโค่อาจจะ ออกเกมไปตอบไลน์แฟนอยู่ก็ได้นะครับ แฟนอาจจะแบบทักมาบอกว่าคิดถึง คนไม่มีแฟนอย่างคุณไม่รู้หรอก อ้าว อะไรวะเนี่ย ขอโทษฮะ โอเค ในที่สุดพี่โคโค่ก็กลับมานะฮะ พี่โคโค่กลับมาแล้วก็ทำการ research แล้วเขาก็แปลงร่างน้องหมาแล้ว อ่าฮะ red card แย่เลี้ยว ชึบ ชับ โชะ แย่เลี้ยว โปเกบอลฮะ แปลงร่าง ลงดัสเมนไปครับ แล้วก็ ไม่ใช่ดัสเมนเนี่ยมันชื่อดอนวิง คนละตัวกัน ตีไปก่อน อือฮึ โอ้ยโดนหมาตี ผมยังไงเดีย เจอหมาเข้าไปแบบนี้ก็คือ ยากเหมือนกันนะเนี่ย อ่าฮะ โอเคครับ ผมคิดว่าผมน่าจะต้องเอา เลเล่ไปตีกิราติน่านะ แต่ว่า Lusamine ผมไม่มาเลยอะดิ ณ จุดนี้น่ะ ถ้าหนูมาในตาตัดไปนี่มันจะ perfecto มากเลยนะ เจ Lusamine เขาจะ retreat หมาแล้วเอามาตีเลยหรือเปล่า โอเค เขา retreat เลยนะฮะ ทุกคน ตั้งจิตอธิษฐานพร้อมกันนะฮะ อวยพรให้ turn ต่อไปเราได้ Lusamine อ้าว นะโม Lusamine I need you so bad ทุบ Oh shit No แพ้ครับ คอนเซเด้ เศร้ามาก โอเค เริ่มคนที่2นะฮะ เจอพืช อ่ะฮะ คนที่2แล้วเริ่มด้วย Necrozma ซะด้วย ถ้างั้นเดี๋ยวอาจจะต้องอ้อนวอนให้ Professor Research ไปเจอน้องลีฟนะฮะ ถ้าได้น้องลีฟมานี่มันก็จะเป็นอะไรที่ดี มากๆเลยทีเดียวเชียวละ Professor วางหนังสือแล้วไปกดโทรศัพท์ให้ผมหน่อย โทรหาน้องลีฟ น้องลีฟ เอ้ย Professor น่ารักว่ะ นี่แหละ Professor ที่ผมรู้จัก Professor ที่ผมรู้จักเขาแบบ มี connection ดี โอเค สวยงาม อ่าฮะ น้องลีฟมาตามคำขอของ professor นะฮะ โอเค แล้วก็ต้องใช้น้องเขาซะหน่อย แล้วก็ แรคแคนดงแรคแคนดี้นะฮะ อุเข้าไป Silvally นายนะจบแล้ว นี่แน่ เวลาเจอ Silvally มันก็ จะบูลลี่เขาได้ประมาณนี้แหละ ยังไง โอ <laughs> เค อย่างนี้ก็ GG สิครับ อ๋อมีรถแว้นหน้าบ้านนะฮะ ขออภัย โอเค GG Well Play เรียบร้อย โอเค สรุปเลยแล้วกันนะฮะว่า สำหรับ deck Dawn Wings Necrozma นะครับผมที่จับคู่กับ Gengar เนาะถือว่าเป็น deck ที่เล่นเพลินๆดีนะฮะ มันก็ซิ่งประมาณนึงแหละ อาจจะไม่ได้ซิ่งมากเนาะแต่ว่าได้เรื่องทักษะของการ control คู่แข่งนะครับผม ห้ามไม่ให้คู่แข่งใช้ตัว support เนี่ย ก็สามารถทำให้เราแบบเอาชนะในหลายสถานการณ์ได้นะฮะ ยิ่งเวลาเจอกับ Silvally เนี่ยคือแบบสบายบรือสะดือโบกันเลยทีเดียวเชียว ก็เล่นสนุกดีครับ ยังไงลองไป ปรับ deck หรือว่าเอาไปลองเล่นกันดูได้นะครับผม แล้วก็ก่อนจากกันนะฮะก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง HokkBro ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆถัดไปนะฮะ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ